เบิ่งดันกันบัดนี้ ดันข้าวยืนๆกันหน่อย มันดันเขาล้มดันเขายืนด้วย มาลัดหนูพี่น้องรอบไม่กี่รอบลัดหนูลัดหนู จะมีหนูวิ่งมาไหม เดี๋ยวมันอยู่พ้นว่าอยู่พ้นน่ะที่มีหนูเขาว่า เขาสูงขนาดได้พี่น้องเว้ยเมื่อที่ท้ายเบิ่งเขาสูงสำเร็จ เนี่ย เพียงข้อเลยแต่มันยืนก็มันท่วมหัวแต่มันยังบ่คม ข้าวสูงมากเขาทั้งภาค อีสาน อีสานเหนือ ตอนนี้อยู่ตรงไหนบ่อยู่สกลนครนะพี่น้อง อยู่ที่สกลนคร กินข้าวยืนแล้วก็มากินข้าวลมต่อ เอารถ วนอนรถด้วย เอาหมดไหม พอเบิดเอาอีก แกจะมาตรงนี้เลยดิ จวด จวดจวด จวดไปเลย แล้วให้ลัดหนูนะพี่ ลัดหนูฝั่งนี้ ที่เบิดแล้วไหมก็ที่ว่า บ่มีหนูออกมาว่าบ่มีจ้ะ โอ้บ่คือหรอก ก็น่าจะมี มาลบมา ไปรัดข้างหน้าไปรัดข้างหน้าเฮา โอ้ มันมีจักโตได้หนู ไม่มีหนูอ่ะ หนูปากแดงก็มีเลยพี่น้อง ไปไปทำข้างกัน ก็มีพี่น้องพี่นุ้ยเดี๋ยวไปดูงานหน้ากัน ไปเปิดหน้าดินเอาดีๆเด้อ ดูได้ไหนเดี๋ยวยังดูบ่ถือขี้ดินไหม โอ้ย <laughs> เออ เออ นี่ก็ไม่เว้ยอีก โอ้ยบ่เกี่ยวเข่าซะก่อน พอแล้วติ พอติ พอแล้วเหรอ นะโอเคดอกท่านถือว่าได้ดอกมา มันพอใจตินี่ติ บ่ต้องขุดเลยพี่น้องถ้าบอกนักเรียนรถไถดันอย่างเดียว อะไรอะไรนะ ทับเขาแล้วคนทับเขาเขาเจ้า มาดูพี่ได้ดูได้ตัวหนึ่งว่าหัน จะไปเอาอยู่ใส่บ่ เอาละดำเสียงมาใส่พร้อมเดียวเนี่ยมันหงายหลังเดียว ย่องมาย่องมา ไฟน้ำนี่บอกหอยเชอรี่ก็บอกง่ายเลยพี่น้องเลย มีหอยเชอรี่เน่าหรือเปล่าไม่รู้ นี่หอยเชอรี่ ลงน้ำมันได้ แปลงน้อยๆพี่น้องแปลงนี่แปลงบ่ใหญ่ แปลงเล็กกระจิตริด นี่ล่ะหน้าทางภาคไอ้ อีสาน อีสานไหนอีสานตอนเหนือ เหยียบเขาเหยียบเขา คือแปลงบ่ใหญ่ดอกแปลงประมาณซ้ำนี่ล่ะ มันจอไอ้แจ๊ก็บอกแรกๆนาฮักนารัก แปลงน่ารักน่ารักเลย แปลงว่าใหญ่นี่กับแปลงว่าใหญ่นี่ หน่อยก็ได้ โอ้ตัวนี้รถไถขึ้นใช้บ่รู้ เดินนาว่ายังไปจริงจริงได้สุดนาเหรอยังไม่เลี้ยวไปไหนเลย สุดแปลงแล้ว เปิดช่องให้พี่น้องบอกช่องเลยสวัสดีพี่น้องปองไปชาว YouTube ด้วย ช่องออมสินออนทัวร์ เอามาทั่วยังบ่ทั่วอยู่ไสได้เขาอยู่กับเจ้า DC 93G ตัวใหม่ อันนี้เขาว่าเฮียได้เขาขึ้นอุ้มอยู่ ก้อนเขาว่าขึ้นอุ้มอันนี้เขาขึ้นอุ้มอยู่นี่ ให้หน่อยเลยเดือนหน้า เดินหน้าสองถอยหลังสาม บ่หอดใจดอกกลับไปกลับมา พอดีตั้งลำได้ดีๆพอว่าง่ายให้ไหมล่ะนี่ยังขึ้นมาให้เท่านี้อีก ถามเลยพี่น้องข้าวมันเป็นแบบนี้เป็นเพราะเหตุใดนี่เป็นแน่นี่ ทั้งบ้านมันจะเปลี่ยนปะ นี่ บ่ถอกเลยเลย นี่เป็นเรื่องเป็นเบื้องอยู่เป็นเบื้องนี่ เพื่อนนี่มันจะเป็น ไม่ได้เป็นมองละซ้ำนี่ล่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่กันนี่ เห็นไหม ไอ้ที่ไม่มีรวงนะเห็นไหม มันเป็นแบบนี้เป็นเพราะเหตุอะไร เอาอะไรใส่ถึงจะหายหน้าเขาก็เป็นคือกัน เพราะเป็นแต่หน้าข่อยหน้าเบิ้งเขาหน้าเบิ้งก็เป็นคือกัน นะ ทายเรื่องเขากับโซเรื่องเขาเนี่ยเล็กน้อยละถามเรื่องปัญหาของเขาละ โอ้ตาหัวกันแท้เห็นว่าต่ำตึกบ่นึง เปียงบ่ใหญ่เนาะ รถไถเปิด ดีที่บ่ได้ไปใส่บักจกขุดทางนี้มีแต่รถไถดันอย่างเดียวเวลานั้นก็เอารถ นั่นที่ไม่กับรถไถดันกบคือเก่า เวลาลงมาไถนาหว่านข้าวปีหน้า รถไถน้ำติดให้คือเก่า คืออยู่ไก่ที่รถบ่กล้องมันทางท่าอยู่ไก่คือ เห็นบ่ข่อยบ่ซ่องว่าหันเห็นพากันเห็นเขาว่าเขาที่เขาว่าบ่เกิดได้ข่อยให้เบิ่งใหม่ ถามนี่แต่ว่าเขาเพิ่นอยู่ไสสิว่าเด้เห็นบ่ ยังอีก ยังเฮ็ดแนวนั้น ข้างนี้ก็ยัง ดัดฟันเด้ ดัดฟันแบบพื้นบ้านเด้ เหยียบอย่างเดียว เดี๋ยวพ่อเฟี้ยงผมไปโอเค เอารถน้อยรถใหญ่พี่น้องเกี่ยวเขาเหยียบคือกันเบิดนั่นแหละเดี๋ยวสิว่าไม่เหยียบข้าวเขา บ่เสียหายเด้อเสียหาย ไปเถียงกันข้อขาด แล้วเขาบ่เสียหายเสียหายก็เหยียบก็ล่ะ เขาขึ้นซื้ออะไรล่ะ ขึ้นนี่วะ ขึ้นมุมหมดแล้ว เบิ่งมุมมัน หาที่ขึ้นเลย ดินไงทวนๆเลยเด้อพี่น้องบ้านข่อย ทางอื่นเนี่ยแม่งน้ำไม่ได้เปรตๆอยู่ตัวนี่น้ำแห้งไปแล้วดินไงทวนๆแล้วเกี่ยว รถเกี่ยวเข้าช่วงนี้แน่นเป็นตะนายพี่น้องงานอื้อซ่าเลยเอาบ่ทันละงาน เพราะงานเร่งๆรถก็ห่างดีๆเด้บ่โดนไม่ใช่รถมันรถห่างนี่รถห้าง รถห้างรถเพ่แล้วรถ รถใหม่นี่ก็ใช้งานดีๆเดี๋ยวจัก2 ปีปีที่3มันก็เริ่มได้ซ่อมแล้ว เอารถเก่ามากก็ซ่อมตั้งแต่เอามาที่แรกจนฮอดบัตรมือขายไปพุ่นละว่าเพิ่นรถเกี่ยวเขานี่ เห็นไหม มันเป็นเขาที่บ่ตายเกิดจน แต่ว่าแต่รถใหม่สิบ่ได้ซ่อมรถใหม่ก็ได้ซ่อมเหมือนกันรถใหม่รถเก่าได้ซ่อมเบิด แต่เมื่อนี้ก็ว่านั่น ว่าแท็กมันแล่นออกว่าซั่นโอ้ยก็มาบ่ทันเนาะคันมาทันมาถ่ายพี่น้องมันเกี่ยวเขาดีๆก็ไปบิดอยู่กลางประเทศหน้าแท็กหลุดออกว่าซั่น เจ้าของรถก็หัวว่าซั่นเขาว่า <laughs> หัวคือว่าได้เกี่ยวเขาดีบิดแห้งบ่ได้แท็กเอาหลุดออกเนาะ เห็นบ่จะเบิ่งให้งานไหนหน้าดูบ่ได้งานไงเด้ งานกับงานนี่ดี เกี่ยวจนวิ่นหมดเลย เอาฆ่าบัดนี้เอา เอา ดันพวกเขาว่าเบิ่งหัวหน้าแมวแล้ว นี่ แมวดันกันแท้ เอานั่นละ มาถอยไปใส่กันเด้ เอาดึก หนีจากกันเด้อ เหยียบดากกันเลย โอ้หมองห้องเปียงน้ำพอดีตัวนี้ดึกลูกพี่ เออ แค่นี้เป็นขี้ดินทรายดันง่ายๆ เอา ปวดออกมา ต่อไป พอแล้วบ่ นี่มา มา เกี่ยวมา นี่พอแล้ว ได้หนูมาใส่มัน ได้หนูมาใส่ ได้หนูเนี่ย หนูมาโซ่ด้วย เขาไปใส่หนู เขาได้ใส่หนูมาหั่น ให้ไหน เอาไป ไป ไอ้นี่ก็บ่กว้าง แต่ว่ายาวแน่ ยาวไปฮอด เอาไปทางนี้ เฮา เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม ได้หนูหนึ่งตัว ได้อยู่แปลงใดบ่ ได้ไล่ว่าหั่น ได้อยู่แปลงใดบ่ แปลงนี้ยาวแน่พี่น้อง ประมาณจักงานกว่าๆ แปลงนี่ ก็สิฮอดนั่นละ ฮอดอีกแปลงนี้กับแปลงเทิงก็แล้วแล้ว หน้าทุ่งนี่ ประมาณ 8 ไร่ ใช่ป่ะ หน้า 8 ไร่ 8 ไร่ นำมาอยู่ประมาณจัก 3 ชั่วโมงได้มั้ง ได้ดอก 3 ชั่วโมง เดี๋ยวให้เขาเบิ่งว่า ให้เบิ่งเขาสวนเขาล้มนี่ ว่าเขาสวนขึ้นมา มันเป็นแนวใด มันจะเหมือนรถเจ้าไอ้หนุ่มไวไฟปะ คือจั่งไอ้ปานเจริญ คือไทยเจริญปะ รถคูโบต้า DC นี่มันสวนเขาล้มนี่ เดี๋ยวมาคอยดูกัน สวนมาดู เขาก็งามงามเลย งามต้น แต่บ่รู้ว่างามกับห่วงก็งามเลย แต่ว่าต้นงามกว่า โอ้ ฟาดขึ้นกระพ้องพุ่นงามหลาย มันขึ้นบ่เข้าปากนะ มันสูงเนาะ ฟาดขึ้นมาข้างนอกพุ่น ก็บ่เข้าปากเด้ ยังไงได้ มาถอยไกลๆ แม่ก็เหยียบเขาซะเนาะ รู้มากอีกแล้วข่อยสิว่าติ ถ่ายคลิปนี่มักรู้มากเลยสิว่าติ ก็บ่เข้าเด้ นี่ เอาสวนบัดนี้ สวนข้อแล้วจังได๋บัดนี้ เอาสวนมาเลย สวนมาเลย สวนมาเลย สวนมาเร็วบ่ได้ดอก แค่ข้างทางกันล่ะ วะ ต้นไม้ด้วยต้นไม้ด้วย ไป ร่องเต็มปากอากงาก ยังเหลือเลยยังเหลือก็จะบอกเหลืออยู่ แต่ของน้ำมันน้ำเก็บอยู่ดอก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าจะยาวแล้ว เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะ พาตามดู นี่แล้วจะแปลงนี่สิไปแปลงไหนต่อ จะมีติดลมไหมส่วนมากบ่ลมหรอกมันเป็นดินแห้งแห้งบ่เป็นดินไงทุ่นๆหมดละ แต่ยังมาติดลมนอกจากติดต่อคือว่าคืออยู่นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะด้วยดีเสมอมาขอบคุณ FC รถเกี่ยวรถแมคโครไม่ยังก็ติดตามกันได้ในช่องออมสินออมทัวร์นะพี่น้องนะ จะพาไปทัวร์เรื่อยๆไปหลากหลาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ